สวัสดีครับ พามาชมการเก็บฝากล่องโฟมแล้วก็ถ้วยปลูกนะครับ โรงนี้เป็นโรงที่เราเก็บผักไปขายเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้านี้ลูกค้าขอให้เราตัดราก แล้วก็ล้างให้ด้วย โอเคนะครับ วันนี้น้องออโต้หยุดไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะน้องออโต้ก็เลยมาช่วยเก็บฝากล่องโฟมตอนเช้าครับ อากาศยังไม่ร้อนทำงานง่ายทำงานสบาย เป็นวันไรลูกถึงไม่ได้ไปโรงเรียน
วัน เขาให้หยุดครับหยุดวันเข้าพรรษา
อ๋อ ทางโรงเรียนเตรียมงานเข้าพรรษา สอบกลางภาคเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
นี่นะครับหลังจากที่เราเก็บผักขายช่วงเช้าเราก็จะเก็บแยกเป็นฝากล่องโฟม แยกเป็นถ้วยปลูก เพื่อจะเอาฝากล่องโฟมไปล้างทำความสะอาด แล้วจะปลูกในตอนค่ำตอนเย็นนะครับอันนี้เป็นฝากล่องโฟมที่เราแยกมาเพื่อจะล้าง เดี๋ยววิธีการล้างจะพาไปชมนะครับ ติดตามกันไปยาวๆเลยนะครับเนี่ยเราก็จะแยกนะครับนี่แยกเป็นถ้วยปลูก แยกเป็นรากผักสลัด รากผักสลัดเราก็จะเอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับ ใช้ปลูกพืชที่สวนยางถ้วยปลูกเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาด เราต้องล้างก่อนนะครับ ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า เกิดจากเชื้อราที่สะสมอยู่ในถ้วยปลูกนะครับ เพราะว่าผักที่เราปลูก อายุ 35-40 วันนะครับ ถึงจะเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการสะสมของเชื้อโรคต่างๆ ทุกอย่างทำความสะอาดหมดก่อนปลูกครับ ฝากล่องโฟมเราก็ไปล้างใหม่ <coughs> ถ้วยปลูกเราก็ล้าง ส่วนพลาสติกคลุมถุงคลุมกล่องโฟมอ่ะพลาสติกดำอ่ะเราก็ทิ้งนะครับ เราไม่ล้างเราไม่เอามาใช้ใหม่ เพราะว่าเราเคยเอามาล้างหรือกลับด้านใช้ใหม่แล้วทำให้ผักเกิดโรครากเน่าโคนเน่าครับ อย่างที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ เกิดการสะสมเชื้อโรค ตอนนี้น้องออโต้ก็กำลังไล่เก็บนะครับ แยกเป็นถ้วยปลูกแล้วก็รากผักสลัด โรงนี้เก็บเช้าเดียวหมดครับ ออเดอร์ลูกค้า 10 กว่าโลครับ หลังจากที่เราเก็บฝากล่องโฟม แยกถ้วยปลูก และรากผักสลัดออกแล้ว น้ำปุ๋ยที่เหลือ เราเททิ้งนะครับ แต่ถ้าบางคนสามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ เพราะว่ายังมีสารอาหาร AB หลงเหลืออยู่ แต่จำนวนไม่มากครับ แต่ถ้าเราเอาไปรดน้ำต้นไม้ ผักก็จะงาม ต้นไม้ก็จะงามครับ เพราะว่าในน้ำมีสารอาหารครบถ้วน แต่ทางฟาร์มเราปลูกเยอะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะเอาไปรดน้ำต้นไม้ เลยเททิ้งครับผม แล้วแต่ท่านใดนะครับ พอจะมีเวลา ก็สามารถเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ พอเราเทน้ำปุ๋ยออก เราก็จะเก็บถุงดำรวบรวมถุงดำเอาไปทิ้งนะครับ ต่อไปก็ตามด้วย การคลุมถุงดำเพื่อเตรียมพร้อมที่จะปลูก เป็นรอบต่อไปครับ ตามที่เห็น ผมกับน้องเปิ้ลกำลัง คลุมถุงดำ เตรียมความพร้อมที่จะปลูกผักในตอนเย็นนะครับ เพราะว่าตอนเช้า ถึงตอนกลางวัน เราจะลงต้นกล้า แล้วก็เราจะเอาต้นกล้าลงถ้วยปลูก เตรียมพร้อม รอการปลูกในตอนเย็นครับผม การปลูกควรจะปลูกในตอนเย็นนะครับ เพราะแดดไม่ร้อนหลังจากที่เราปลูกเสร็จ ต้นกล้าก็จะได้พักฟื้นในตอนกลางคืน อีก หลายชั่วโมง ต้นกล้าจะได้ไม่เหี่ยวด้วย หลังจากปลูกเสร็จเราคลุมผ้าสแลนช่วยอีกทางนะครับ เปิดคลิปให้ดูข้างล่างด้วย ขั้นตอนเดิมครับตัวนี้ผมกับน้องเปิ้ลคลุม ถุงดำ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ที่เห็นก็คือผักสลัดของเรานะครับ มีหลายโรงเรือนมากนะครับ เราปลูกผักหมุนเวียน เรามีผักขายตลอด ฝากกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ